สองเก๋าเขย่าทุ่ง
สนับสนุนโดย ชัวชัวฉีดตรงไหนใหญ่ตรงนั้นต้องชัวชัว
และ เอ็ม ทู หยุดการร่วงของดอกและผล ขยายสะโพกในสับปะรด ต้อง เอ็ม ทู ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก้
ครับเรากลับมาคุยกันต่อนะครับในการดูแลเรื่องโรคของดาวเรือง
ครับผม อืม
โรคที่มันมักจะเกิดกับ
ยังไม่หมด
ยังยังไม่หมดนอกจากโรคโรคเหี่ยวแล้วยังมีโรค
โอ้ มันหลายโรคจังนะ
อ่า
อืม
เหมือนคุณน้าวเลยใช่ไหม
<laughs> ไม่มันมันมีหลาย <laughs> มันมีหลายโรคจังนะ
อ่า
พี่น้องครับฟังกี้อ่ะตัวเดียวอยู่
ตัวเดียวอยู่เลยฉีดป้องกันนะ
ครอบ ควบคุมทุกเชื้อและอ่าและให้เน้นป้องกัน
ใช่
อย่าให้มันมาระบาด นะระบาดแล้วเดี๋ยวรักษาต้องรักษาซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก
ใช่ใช่ใช่นะฮะโรคโรคที่มันมักจะเกิดขึ้นเนี่ยนอกจากโรคเหี่ยวก็ยังมีพวกโรคลาแป้ง
โอ้ลาแป้งอีก
ไอ้ถ้าอากาศหนาวเจออากาศหนาวหนาวร้อนๆเนี่ยมักจะเกิดนะครับก็ลักษณะมันก็จะเป็นฝุ่นฝุ่นฝุ่นนะ
เอาแล้ว ครับ
สีขาวๆ
อืม
เกิดขึ้นมาแล้วเมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละครับเราหมดราคาเลยดาวเรืองเรานะครับการป้องกันกำจัดก็คือฟังกี้นี่แหละ
อืม แทนแทน แทนที่จะขายได้บาทห้าสิบบาทหนึ่ง
ใช่ อืม
ล่วงไปเหลือสลึงเดียวดอก
ใช่ แล้วก็การหาอาหารมันก็น้อยเพราะว่าพอเราลาแป้งมันเกิดเนี่ยมันเกิดที่ใบด้วยไง
ใช่
ใบมันก็จะสูญเสียกันอืมมันจะทำให้
ใบต้นเกิดได้หมด สูญเสียสูญเสียคลอโรฟิล
อ่า
สูญเสียส่วนที่เป็นสีเขียวอ่ะ
ใช่
การสังเคราะห์แสงก็ไม่ดีมันก็แบบส่งต่อดอกอีก
อืม
ดอกก็เล็กอีก
ใช่ หรือ โรคดอกไม้ อันนี้อีกถ้าดอกไม้เมื่อไหร่นี่ก็แย่เหมือนกัน
เห็นไหมที่เราเกริ่นมาตั้งแต่ต้นชั่วโมงนะ
ครับ
อุณหภูมิมันสูงขึ้นนะนะ
<coughs> ใช่
แต่ปัญหาในเรื่องของการฉีดทางใบเนี่ยถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ของแม็กซาโก้นะ
ครับ
รับประกันครับ
อืม
ปลอดภัย
ใช่
เหมือนกับเรามีเราเราป้องกันรังสี ยู วี อยู่ในตัว
อืม
นะไม่ต้องไปนั่งกังวล
ครับ
นะฉีดได้เลยตามปกติแต่ว่าการฉีดทางใบเนี่ยต้องเน้นนิดนึง เช้าคือดีที่สุด
ครับ
ถ้าจะเอาดีลองลงมาหน่อยก็เย็น
อืม
นะฮะ แนะนำตรงนี้
ครับ
เพราะว่าถ้าไปฉีดกลางวันโดดๆมันก็ไม่ได้
มันร้อนไง
ปากใบไม่เปิดดิ
มัน แหม่เสียสูญเสียเยอะอ่ะ
อ่า
ปากใบมันเปิดนิดเดียว
นะพี่น้องเกษตรกรจำไว้นิดนึงเช้าคือดีที่สุดเลยการฉีดทางใบ
ครับ ครับ นอกจากโรคแล้วนะ
อ่ะ
ยังมีแมลงรบกวนอีกไง
จ้ะ
ดาวเรืองอ่ะไม่ไม่ต่างจากพืชอื่นนะเพี้ยไฟตัวนี้ตัวดีเพี้ยไฟมันลงทุกพืชอ่ะ
เห็นไหม เห็น เห็นไหม
พืชอะไรกูก็มีเพี้ยไฟอ่ะ
ขอขอ
ขอแจมไปหมดอ่ะ
อ่าขอแจม แล้ว สำคัญเลยตัวเนี้ย
ครับ
โอ้จะเจอเพี้ยไฟเนี่ยโอ้ดอกนี่ เหี่ยวเลยแหละเหลืองเลยแหละ
ดอกดอกหงิกใบหงิก
หงิกอ่า
บางทีไปเจอเพี้ยเขาก็นึกว่าโรคขาดสารอาหารโรคไวรัส
อืม
ต้องไปเช็คดูดีๆเพราะว่าเพี้ยหงายอะไรคว่ำอ่าเพี้ยเนี่ยมันจะหากินอยู่บนใบ
ครับ อืมเพียงหงายอะไรคว่ำเพียงหงายอะไรคว่ำ อ่า
ใบมันก็จะงอขึ้น
พอดูดน้ำเลี้ยงก็งอขึ้น
ใช่อันเนี้ยลองไปดูถ้ามันงอขึ้นใบหงิกเนี่ยเอาไปเคาะเคาะเคาะดูถ้ามีตัวเพี้ย
อืม
อ่ะแสดงว่าเป็นเพี้ยแต่ถ้าไม่มีเพี้ยแสดงว่าเป็นไวรัส
ครับ
นะอันเนี้ยมันจำเป็นที่จะต้องไป ลงแปลงดูให้ดีเหมือนกับที่เราบอกอยู่สม่ำเสมออ่า
มีตัวไหม ถ้าไม่มีตัวก็ไวรัส
คือพี่น้องเกษตรกรจำเป็นที่จะต้องเดินดูด้วยจะได้รู้ว่ามันเป็นมันเป็นเพลี้ยหรือมันเป็นไวรัส
ครับ
เพราะลักษณะมันคล้ายกันหรือเป็นโรคขาดสารอาหาร
เหมือนกัน อ่า
มันก็จะคล้ายๆกันไงแต่ถ้าเราไม่ลงไปดูเราก็โอ้ชี้ไปอย่างเงี้ยบางทีมันมันมันบ่งบอกลำบาก
อ่า ขอบใบ เอ้ย เพี้ยแน่นอนเพี้ยแน่นอน
ฉีดไปมันก็ไม่หาย
เสีย เพี้ยเพี้ยอะไรทำไมมันงอขึ้นงอขึ้น
มันหงิกขึ้นหงิกขึ้นอ้าวไวรัสลงแล้วไม่ทันแล้ว
ไวรัสมันก็จะหงิกหงิกงองอไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้รูป
ใช่ใช่ ใช่หรือว่าโอ้ยนี่ไวรัสแน่เลยฉีดแต่ไวรัสอ้าวต้นโทรม ขาดสารอาหารขาดธาตุอาหาร
อ่าก็ต้องดู
เนี่ย มันต้องลงไปดูเราจะได้รู้ว่ามันเป็นอะไรอย่างที่เราสองคนมักจะบอกพี่น้องเกษตรกรท่านผู้ชมอยู่เสมอว่าจำเป็นที่จะต้องลงไปดูด้วยไปเดินดูได้ได้ออกกำลังได้เห็นได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นจริง
แต่ถ้าปฏิบัติตามเราโดยการใช้วิธีป้องกันหมดห่วง
ๆใช่
นะฮะ
นะฮะ
จะบอกว่าจะกลัวไวรัสกลัวอะไร ผสมเลย
ใช่
ทั้งฟังกี้ทั้งแม็กซาซ่านะผสมเข้าไป
ครับ
นะฮะมันก็ป้องกันไปแล้ว
ป้องกันได้
นะครับ
โดยเฉพาะหนอนชอนใบ
อ่า
ไอ้ตัวนี้ก็สำคัญเพราะว่าเข้าไปชอนอยู่กลางใบอ่ะ
อ่านอน นอนนอนอีก
หนอนมีหนอนอีก
อืม
ตัวนี้แม็กแม็กซาซ่าดีที่สุดเพราะว่าจะมีไอระเหยเข้าไปช่วยทะลุทะลวง
ดีที่สุด ถูกตัวตายได้กินก็ไม่กล้าเข้าใกล้
ใช่หรืออยากจะน็อกทิ้งเลยก็ซาโก้สตีม
อืม
อันนี้ก็เป็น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 ตัวที่แม็กซาโก้เราแนะนำ
หมัด โป้งเดียวหลับ
ใช่นะฮะแล้วอย่างนี้เนี่ยในในในดาวเรืองยังมีเรื่องไรแดงเข้ามาเกี่ยวข้องเลยไรคว่ำไง มันหาไรเนี่ยจะอยู่ใต้ใบใบมันก็จะงุ้มลง
ดูดดูดน้ำเลี้ยงใต้ใบ
ใช่ใบมันก็
ใบมันก็จะงอลง
จะงุ้มลงเพียงไงไรคว่ำ
อ่า
อันนี้จำเป็นที่จะต้องดูดีๆ
ครับ
นะครับพี่น้องเกษตรกรที่อยากจะปลูกดาวเรืองเนี่ยต้องต้องเขาเรียกว่าพิถีพิถัน
ครับ
เพราะว่าดาวเรืองเนี่ยถ้าพี่น้องเกษตรกรปลูกขายใบเนี่ยก็ต้องดูแลไอ้ปลูกขายต้นเนี่ยไอ้ขายดอกเนี่ยขายดอกขายดอก
ขายต้น อ่าขายดอกก็ต้องดูแลดูแลเรื่องดอกเรื่องต้นให้ดี
ก็ ใช่ต้องทำให้ดอกใหญ่ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
ดอกใหญ่ก็จะมีราคา
เพราะว่าเขาขายดอกที่เขาเรียกว่าคัดขนาดนะ
ใช่
ตลาดเขาเรียกคัดไซส์อ่ะ
อยากดอกใหญ่อะก็ต้องเด็ดดอกออกหมด
ใช่
แล้วก็ปริมาณต้นต้นสภาพต้นต้องดูที่สภาพต้นด้วย
อืม
ถ้าต้นโครงสร้างดี
ครับ
โครงสร้างใหญ่เหมือนเนากับยักษ์ทั้งสองคนเนี่ย
อืม
ไม่มีปัญหาออกดอกได้เยอะ
ออกดอกเยอะเต็มหลังเลยใช่ไหม
นะฮะ <laughs> นะฮะแต่ว่าถ้าโครงสร้างต้นไม่ดีมันยังแกนๆอยู่ก็ต้องไว้ดอกน้อยหน่อย
ครับ
นะครับเพื่อรักษาทรงของดอกให้มัน ใหญ่สมดุลกันทั้งแปลง
อืม ครับ
นะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องเกษตรกร
ถูกต้อง
เป็นตัวกำหนดเป็นตัวดูแลเป็นตัวที่เอาผลิตภัณฑ์ดีๆของแม็กซาโก้ไปใช้
อืม ใช่ครับ
นะครับไม่ว่าจะตั้งแต่ใสปิ๊ง มา ตรึมเร่งราก
อืม
นะฮะมาเป็นตัว บี ทู ยู
ครับ
เพื่อไปเร่งต้นเร่งยอดเร่งใบ
ครับ
นะครับนะฮะแล้วก็เอา เอ็ม ทู
อืม
ไปช่วยกระตุ้นในเรื่องของดอก
อืม
นะครับหรือจะบวกชัวร์ๆไปด้วยไปด้วยก็ได้แต่ลดอัตราลงมาสักนิดนึง
ครับ อืม
เพราะชัวร์ๆเนี่ยเขา ฉายาเขาฉีดตรงไหนใหญ่ตรงนั้น
ใหญ่ตรงนั้น นะครับ
นะฮะเดี๋ยวมันอาจจะไปเจอปัญหาในเรื่องของกิ่งแตกดอกแตก
ใช่ใช่
การดอกแตกขึ้นมานะฮะ
ก็ต้องมี เอ็มทู เข้าไปช่วย
อ่า
นะฮะดาวเรืองเนี่ยนอกจากจะขายดอกแล้วจริงๆมันก็มีสรรพคุณทางยาอย่างที่เราเคยคุยกันไว้
โอ้
นะ อย่างเรื่องของใบเนี่ยสามารถที่จะมาแก้ฝีฝักบัวได้นะ
อ๋อ เป็นไงเนี่ย
ฝีพุพอง
ไม่เคยเป็นนะ
เด็กที่เป็นตาลขโมยพุงป่องๆอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ไม่เป็นเลยอย่างนั้น
เป็นตุ่มมีอะไรเงี้ย
มันใหญ่ทั้งตัวเลย
<laughs> เอาอย่างนั้นเลยอะ
<laughs>
ช่อดอกรสขมเนี่ยก็มาใช้ขับความร้อนหมายถึงว่าแก้ร้อนใน
อ๋อแก้ร้อนใน อืม
ละลายเสมหะได้
ทำเป็นชาดิอย่างเงี้ย
อ่า
เอามาตากแดดให้แห้งแล้วก็
ใช่ใช่ ถุงผ้าเขาเรียกผ้าขาวบางอ่า
ห่อถุงผ้าห่ออ่า แล้วก็เอาไปชงกับน้ำร้อน
ใช่เขาเรียกว่าชาดาวเรืองก็มีก็มี
อ๋อ ชาดาวเรือง
แก้ไอกลก็ได้นะ
อืม
ช่อยอดเนี่ยสิบห้าช่อเอามาต้มน้ำกิน ไอกลไอกล
ช่อยอด
ช่อยอดช่อดอกสดอ่ะ
หมายความว่า มันมันจะเป็นดอกตูมอยู่แล้วก็เด็ดมาสิบห้ายอด
อ่าใช่สิบห้าดอกเนี่ยแล้วก็เอามาต้มน้ำ
ต้มน้ำเลย
ต้มน้ำเลย
อืม
อันเนี้ยก็แก้แก้ไอกลแก้หลอดลมอักเสบ
ครับ อืม
ก็ดอกสดประมาณสักสามสิบกรัมก็สิบห้ายอดนั่นแหละ
อืม
ก็มาต้มน้ำเหมือนกัน
อืมอืมอืม
นะฮะแล้วก็จะทำให้ หลอดลมอักเสบเนี่ยมันลดลงนะฮะแก้เต้านมโอ้โหมีแก้เต้านมอักเสบด้วยนะเนี่ยดูนี่เนี่ยแก้ปวดฟันอันนี้ก็สามารถทำได้
อืม
นะฮะพวกนี้เนี่ยอย่าลืมว่าดาวเรืองเนี่ยก็จะมีกลิ่นดอกที่เป็นดอกเขาเรียกว่ากลิ่นพิเศษไง
ครับ
อันนี้ก็เป็นยาฆ่าเชื้อโรคอย่างดีได้เหมือนกันนะกลิ่นของดอกดาวเรืองเนี่ย
อ่า อ่าอ่าใช่มันจะมีกลิ่นแค่เหม็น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 เขียวเขียวสาบๆหน่อยหน่อย
อ่ามันเหมือนกับเป็นน้ำมันหอมระเหยเหมือนกลิ่นใบยูคาลิปตัสอ่ะ
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
ไอตัวนี้ก็จะเป็นเอามา ตกแต่งกลิ่นเป็นยาฆ่าเชื้อโรค
ครับ
อะไรนี้ก็สามารถทำได้นะครับทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันจะทำให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะเอามาเป็น อาชีพ
อืม
อีกอาชีพหนึ่งอยากจะบอกว่าถ้าปลูกถ้าทำอาชีพเดิมอยู่แล้วเนี่ยก็เอาอันนี้เสริมเข้าไป
อืม
จะทำเป็นอาชีพหลักเลยก็หลังจากที่เราทำอาชีพเสริมประสบผลสำเร็จ
ครับ
หรือตอนหลังเนี่ย เขามาปลูกดาวเรืองเนี่ยเขาไม่ปลูกลงแปลงนะเขาปลูกลงถุงชำที่มีขนาดใหญ่
อ๋อ
ป้องกันอะไรป้องกันโรคเหี่ยวเฉาที่มัน
อืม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 
ตกอยู่ในดินไง
อืม
ก็เปลี่ยนวัสดุปลูกไปเลย
ใช้ถุงขนาดใหญ่หน่อย
ใช้ถุงขนาดใหญ่ถุงดำขนาดใหญ่ถุงเขาปลูกขนาด
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่า อ่าต้นของของดาวเรืองเนี่ยเขาไม่ใหญ่มากนัก
ครับ ใช่
ใช่ไหม
ใช่
อืมก็เลยปลูกในถุงได้
ใช่ปลูกดาวเรืองถุงละต้นนะ
อืม
แล้วก็เวลา ถึงฤดูหนึ่งก็โละทิ้งไปทั้งหมดเลย
อืม
วัสดุปลูกก็เอาวัสดุใหม่อันเดิมก็ไปตากแดดปรับปรุงใหม่ใช้สายปิ๊งใส่เข้าไปแล้วก็ตากแดด แล้วก็ใช้สายปิ๊งราดเพื่อที่จะกำจัดเชื้อให้มันหมดไปแล้วก็เอามาใช้ใหม่ในฤดูถัดไป
โอ้ยอย่างนี้ไม่ต้องไปปลูกในนงในนาในสูงสวนอะไรก็ได้หน้าบ้านก็ได้เนี่ย
ก็มันก็ต้องอาศัยพื้นที่ในการปลูกไง
อ๋อ อืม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 
บางคนทำโรงเรือนปลูกเลย
อ่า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 
ก็มีบางคนทำโรงเรือนปลูกเลยราคาเนี่ยดอกใหญ่ๆเนี่ยบาทถึงบาทแปดสิบอะ
อืม
บางฤดูบาทแปดสิบถึงสองร้อยอะ บาทแปดสิบถึงสองบาทอ่ะ
ครับ
เนี่ย
ผมก็เคยเจอนะเห็นเขานั่งนะส่งถุงเท่าไหร่อ่ะร้อยร้อยร้อยห้าสิบ
อ่า
ไอ้จ้ะร้อยร้อยห้าสิบ
เนี่ย
โอ้ไม่เบา
มันมันมันเป็นมันถือว่าเป็นเป็นเป็นรายได้
ถึงได้หลักหลักแสนหลักล้านกันไง
ใช่ใช่
นะฮะ
อืมบางบางบางคนอย่างที่บอกว่าปลูกเฉพาะไปขายช่วงตรุษจีน
อืม
ก็มี
ครับมี
อย่างเงี้ยก็เป็นเป็นลักษณะที่ว่าเราก็มาเลือกปลูกว่าอาจจะเป็นรายได้เสริมอย่างที่บอก
ครับครับครับ
หรือว่าถ้าปลูกชำนาญแล้วเป็นได้รายได้หลัก
อืม
ซึ่งตอนนี้เนี่ยบางคนเนี่ยก็เอามาปลูกลงกระถางเพื่อขายทั้งกระถาง
อ่า
อย่างผมบอกว่าโอ้โหผมไม่อยากไปเพาะผมอยากได้ต้นดาวเรืองมาปลูกให้เห็นดอกเลยเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
เราก็สามารถที่จะไปเอาดาวเรืองตรงเนี้ย
ใช่ใช่
ที่ขายเป็นกระถางเนี่ยมาซื้อมาประดับ
ครับ ครับ
เอามาปลูกลงหรือว่าจะเอามาเป็นทั้งกระถางหรือจะเอามาลงแปลงเราก็สามารถทำได้
อ่า
นะฮะหรือว่าเอาไปประดับอย่างที่คุณน้าเคยบอกอ่ะ
อ่าจัดงานสัมมนา
ใช่
ประดับหน้าเวทีนะ
ครับ
หาอะไรมาคุมกระถางหน่อยใช่ไหมโผล่มาได้ดอกโอ้ยสวย
อืม ใช่ใช่
แล้วสีนี่มันสะดุดตาสะดุดใจเหลือเกิน
ครับบางคน
มันเหลือง
บางคนเนี่ยเขาบอกว่าปลูกดาวเรืองเนี่ยนะตัดดอกได้วันละแสนบาทต่อวัน
โอ้
หักแล้วครึ่งต่อครึ่งเราได้รายได้ห้าหมื่นบาทต่อวัน
อืม
มันถึงได้ว่าปีละสี่ล้านไง
อ่าอ่าอ่า
เนี่ย แล้วเป็นพืชปลูกง่ายโตไวดูแลรักษาไม่ยากแต่ถ้า
ไม่ยากไม่ยาก
ใช้วิธีอย่างที่เราบอกใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างที่เราบอกเนี่ยก็จะทำให้พี่น้องเกษตรกรที่อยากจะปลูกดาวเรืองหรือปลูกอยู่แล้วเนี่ย
ครับ อ่า
สามารถทำให้ดาวเรืองของพี่น้องเกษตรกรเนี่ยมีชื่อในตลาด
สนใจ
อ๋อโดยเฉพาะโดยเฉพาะ เอ็ม ทู เนี่ยผมแนะนำจริงๆเลยนะ
อืมสนใจสนใจก็
เอ็มทูชัวร์ๆโทรมาตามด้านล่างนี้
ด้านล่างได้เลย
หรือแอดไลน์มาตามด้านล่างนี้
อ่า
นะครับเราสองคนก็จะสามารถตอบปัญหาท่านพี่น้องเกษตรกรท่านผู้ชมได้
อ่า นะครับยินดีฮะยินดีครับ
ครับ เวลาหมดหมดเวลาแล้วคุณน้าวถ้าท่านมีปัญหาเรื่องการเกษตร
คิดไม่ตก
คิดไม่ออกบอกเราสองเก๋าเขย่าทุ่งวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
บอกเราสองเก๋าเขย่าทุ่ง ครับ
สนับสนุนโดย บี ทู ยู ใช้แทนปุ๋ยยูเรียในนาข้าว ประหยัดมากกว่าครึ่งต้อง บี ทู ยู
และสายปิ๊งสูตรรวยเงินล้านสถานทุ่ง ย่อยฟางสร้างปุ๋ยกำจัดวัชพืช ต้องสายปิ๊ง ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก้